สี่ สิ่งที่ควรเลี่ยงถ้าไม่อยากให้ไขมันพอกตับลุกลามจนเป็นตับแข็ง ถ้าคุณคิดว่าแค่ไม่ดื่มเหล้าแล้วตับจะปลอดภัยคุณกำลังพลาดค่ะ นี่คือ สี่ สิ่งที่ควรเลี่ยงถ้าไม่อยากให้ตับพังจากไขมันพอกตับ หนึ่ง น้ำตาลฟรุกโตส พบในน้ำอัดลม น้ำผลไม้ขวด หรือขนมที่ใช้น้ำเชื่อมฟรุกโตส fructose corn syrup ทั้งหมดนี้มีฟรุกโตสสูง ฟรุกโตสเผาผลาญได้แค่ที่ตับ ถ้ามากเกินไปจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมที่ตับทันที เลี่ยงเครื่องดื่มหวาน ขนมแปรรูป และเลือกผลไม้สดแบบไม่หวานจัด สอง อดอาหารทั้งวันแล้วไปจัดหนักตอนเย็น การอดนานๆแล้วกินมื้อใหญ่ทำให้น้ำตาลและไขมันพุ่งตับทำงานหนักกว่าปกติ แทนที่จะอดนานควรจะกินอาหารที่มีไฟเบอร์และโปรตีนที่อยู่ในแต่ละช่วงของวัน สาม กินอาหารคลีนแต่ไขมันสูงเกินไป หลายคนหันมากินคลีนแต่กินถั่วอะโวคาโด น้ำมันมะพร้าวเยอะไป ไขมันดีถ้ากินเกินก็สะสมได้โดยเฉพาะในตับ ควรควบคุมปริมาณไขมันในแต่ละมื้อ โดยเฉพาะไขมันจากน้ำมันพืชและของทอด สี่ ไม่ขยับตัวเลยแม้จะกินน้อย กินน้อยแต่นั่งทั้งวันตับยังโดนทำร้าย เพราะไขมันที่ใช้ไม่หมดก็จะไปสะสมที่ตับแทน แค่ลุกเดิน ห้าถึงสิบ นาทีหลังอาหาร หรือเขย่งเท้า หรือขยับตัวทุกชั่วโมงก็ช่วยให้ตับไม่โดนไขมันเกาะ รู้แบบนี้แล้วอย่ารอช้าให้ตับพัง ถ้าเนื้อหามีประโยชน์กด save และแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ